สวัสดีค่ะในส่วนงานเลขาประจำสัปดาห์นี้นะคะจะสรุปงานว่ามีอะไรบ้างนะคะในสัปดาห์นี้ก็อย่างแรกเลยค่ะแจ้งเตือนพี่ก๊อฟเรื่องวันเกิดคุณวูดดี้ ซึ่งพี่ก๊อฟให้ตั้งไว้ตั้งแต่วันที่24เลยนะคะว่า วันที่25เนี่ยเป็นวันเกิดของคุณวูดดี้น้องจูนลงปฏิทินให้เรียบร้อยแล้วค่ะส่วนวันจันทร์ที่24พฤศจิกายนนี้บ่าย2พี่ก๊อฟมีนัดกับครูเคสนะคะวันที่25ธันวาแจ้งเตือนพี่ก๊อฟมีนัดช่วงบ่ายนะคะอันนี้จูน จะขอรายละเอียดกับพี่ก๊อฟเพิ่มเติมนะคะว่าสถานที่หรือว่าที่นัดหรือว่าใครอะไร ยังไงนะคะเพราะว่าพี่ก๊อฟให้ scope มาว่าวันที่25ธันวามีนัดช่วงบ่ายนะคะแล้วก็งานช่วยพี่อูนะคะอันนี้พี่อูให้จูเนียประสานติดต่อกับทางบาร์เทอร์นะคะเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวประจำปีอันนี้จูนติดต่อกับคุณแม็กเรียบร้อยแล้วนะคะว่า วันเวลาดังกล่าวที่เราจะไปเนี่ยค่ะสถานที่มีตรงไหนบ้างให้เสนอมา แล้วก็ซึ่งวันอังคารคุณแม่จะเสนอรายละเอียดมาให้จูนอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้เดี๋ยวจะได้นำเสนอต่อไปอีกทีหนึ่งแล้วก็หุ้มเกียร์หุ้มพวงมาลัยวีโต้เรียบร้อยค่ะพี่ก๊อฟคะพอดีว่าจูนได้ถามพี่กฤษพอดีอ่ะพี่ก๊อฟบอกกับจูนไว้ตั้งแต่อาทิตย์ ที่แล้วนะคะ week ที่แล้ว ใน weekly report ว่าเรื่องกางเกงเดี๋ยวให้พี่กิตไปประสานพอดีจูนก็ถามพี่กิตแล้วพี่กิตบอกว่าอ๋อพี่ก๊อฟยังไม่ได้ คุยเรื่องกางเกงเลยอันนี้จูน remind อีกรอบหนึ่งจ้ะแล้วก็สรุปรายการแยกค่าใช้จ่ายเดือนตุลา57คาสิโนและส่วนตัวอันนี้เรียบร้อยตั้งแต่ต้นสัปดาห์แล้วนะคะรายการโอนจ่ายครบค่ะศึกษาเรื่องยูโทเค็นการซื้อขายนี่พี่ก๊อฟส่ง voice mail มาจูนก็อ่านศึกษารายละเอียดเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวก็จะสรุปพี่ก๊อฟอีกทีหนึ่งนะจ๊ะขอบคุณค่ะ